กราบสวัสดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขผู้สุขคนนะผม ขอยินดีต้อนรับเข้าช่อง ครัวพี่แซ่บ official อีกแล้วพี่น้อง มามีมื้อนี้พี่แซ่บสิพาพี่น้องไปเฮ็ดไข่หวานนะผม ไข่สำหรับซูชิพี่น้อง ใส่กับซูชินะผม รับแรกเขาก็นำไข่มานะผมไข่45 ฟองนะผม มาตีใส่น้ำเชื่อมน้ำหวานนะผม700 ซีซี ในน้ำ700 ซีซีก็จะมีน้ำตาลมีเกลือนิดนึงนะผมแล้วก็ใส่สีผสมอาหาร ตีให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ มาตั้งกระทะที่สำหรับจะม้วนไข่นะผมตั้งให้ร้อนแล้วก็มาเฮ็ด เอาไข่ลงไปประมาณนี้แหละพี่น้อง คือใส่กับซูชิพี่น้อง ใส่งานกับซูชิหรือว่าอาจจะมี ลูกค้าอยากมาสั่งกินแบบว่ากินกับ ข้าวกับอิหยังกันกับของครัวฮ้อนก็ได้นะผม ก็ได้คือกันนะผมแต่โดยตามหลักแล้วคือ ใส่กับซูชิโดยตรงเลยพี่น้อง ไข่มันจะออกรสหวานพี่น้อง ออกรสหวานกินกับข้าวซูชิข้าวซูชิก็จะออกส้มๆหน่อยหนึ่งมันที่เข้ากันพอดีพี่น้องนี่คือ ถ้าใครทำซูชิก็คงจะรู้ดีนะผม เนี่ย ผมเหมือนเอามาเบิ้งให้ พี่น้องได้รู้กันเท่านั้นแหละครับผม ที่นี่เสียบครัวพี่แซ่บกับพี่เฮ็ด เทื่อละ45 ฟองนะผมก็สิใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนะครับผมแต่ถ้าหน้าร้อนก็ เฮ็ด3 เทื่อต่อ2 อาทิตย์โดยประมาณพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยหน้าตามันก็จะออกประมาณนี้พี่น้อง ให้เด็กน้อยกินเล่นใบเขานี่เสียบพี่น้อง จะออกหวานๆปลาแลบปลาแลบออกเค็มนิดเดียวเท่านั้นพี่น้อง คือเรียกไข่หวาน ไข่ม้วนหรือไข่หวานสำหรับซูชิพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้องครับแม่นนั่นผู้มัก อันกินกับข้าวซูชิเฮ็ด กินเฮ็ดมากิหรือเฮ็ด นิกิริข้าวใบ ไข่ม้วนไข่หวานนี่ครับแซ่บอยู่ เด็กน้อยนี่มักพี่น้องพวกเด็กน้อยฝรั่งมาเพิ่นสิสั่งกินดอกนะครับผม มากิไข่หวาน หรือว่านี่กินไข่หวาน ประมาณนี้เลยครับผม แต่ละเทื่อก็จะได้ประมาณ6 ถึง 7ก้อนนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เบิ่งคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ครัวพี่แซ่บ Official ด้วยครับผมบ๊ายบาย